หลานไปอยู่นำแม่นุชบ่
ไป
อืม
ลูก CY ศูนย์เก้าหกเด้อพี่น้อง แบบงาม
หลานไปอยู่นำแม่นุชบ่
อายุสองเดือนสิบเอ็ดมื้อ
อยู่จ้าบ่
ทำคลอดเองกับมือได้นี่
หมอนุช
หมอนุช
หมอนุชทำคลอด
แม่นุชเบิ่งหนูถ่ายคลิป
ชื่อน้องแก้มแม่นบ่
แม่น
ชื่อน้องแก้ม
บ่มีอีกแล้วพันนี้เนาะอายุไหนโตอันนี้
บ่ใครอยู่เนาะน้ำพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์เพิ่นน้ำเชื้อเขาเซารีดแล้วเด้
ไอ้จ้อยมันถามหาอีกอยู่มาเมื่อนั้นเขาว่ามันเบิดบ่ได้รีดแล้วพ่อเขาว่า
นี่อืม มันสวยมากเลย
เบิดแล้ว
เบิ่ง หูหลาย
หูหลายดื้อหลายหูหลายดื้อหลาย
<laughs>
แล้วสิเมื่อจักโมงบัด
นั่น นั่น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 
เออ
อ่านั่นนั่นเฮ็ดแม่แห้งเลยติล่ะ
นี่
เออ เจ้าใหญ่ละเด้นั่น เจ้าใหญ่แล้ว
นี่
เจ้าใหญ่ละเด้อ
ที่เทือหยอกหมาหานี่ก็บ่
<laughs> เบิ่ง เบิ่งดากมันดูโอ้ยให้เบิ่งอ่อนซ่อน
คันคันมันดื้อมันมันบ่ฟังหลายเฮาก็ฟ้าวลูกมันก็อยู่
<laughs> เอ
เออ้
ยม่วน
เอ อ
เอ้ยเอ้ย
อย่าอย่าหยอก
อืม
ไปเลย หยุด หยุด
<laughs>
หยุด
มานี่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 
หยุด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 
ต่อไปจะสิเอามันบ่อยู่เด้อต่อไป
ทีนี้อันนี้เข้าอยู่นั่งหน่อยเนาะ
ต่อไปน่ะมันดันแห้งกว่าเก่าจะเอาบ่อยู่เลยนี่
ทีนี้สนเข้าได้หน่อยเนาะ
หัน สนข้าวแล้ว
แม่สิได้เฮ็ดสนมันสนเข้ามันอยู่บ่
เพิ่นลาเพิ่นออกนมยังสน ห้าหกเดือน
มื้อนึงเพิ่นไปนอนอยู่หัน มื้อนึงเพิ่นไปนอนอยู่หันบาดนี้อันเพิ่นลุกขึ้นมันมันไปขอบฟังอ่ะนะนางน้อย เพิ่นพากันงงบาดนี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เพิ่นงงว่าเพิ่นไปได้จังไดแม่มันก็งง
อย่าหลีก อ่ะอยากออกมาบ่ เบิ่ง เบิ่ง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  เบิ่งข้อเนี่ยเว้
คือเก่า
ย อ่ะเงยเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น เบิ่ง เบิ่งตัดหลังเพิ่น โอ้ย
เขาเขียนเขาว่ามันเขาเขียนจัง
จ้าเก้าจ้าเอาอันนี้มาขึ้น
จ๋า
หืม
เขาเขียนเขาเขามันเขาเขียนยังไงจ๋า
เขาเอามันมีน้ำยาหยดตัว มีน้ำยาหยดอยู่
ลากินบ่ ลากินบ่
อืม หัวอาหาร เฮ้ย บ่กินหัวอาหารกับปลืดปึดปัดล่ะล่ะรุ่นนี้นั่น
ไปประกวด เสียซื้อเอาแบบสี่เดือนมาให้กิน
หัวอาหารเพิ่นเองบ่
อืมมันก็แบบว่ามันแต่มีเดือนกว่าสองเดือนมันมีมันจะเหลือสี่เดือนนะเนาะ
มันมี
อาหารเหลือสี่เดือนมันขนตามันมัน
อืม
บ่ได้ถอน
กล้องร้อน
มันดื้อมันบ่ถอนแล้วมันดื้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งความยาว มีจักนมฮะ
หานม
มีสี่นมอยู่บ่
โตโตเบิ่งหน้าบ่ได้เบิ่งจักเทื่อมันสี่บ่เนาะ
สี่นม อีกเบิ่ง